ความลำบากมาลองความทุกข์ยากให้โปรดจงเห็นใจ อย่าให้แรงงานถูกอย่าให้ใครมาผูกตลาดค้าของไทย ฮะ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  ฮะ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  ปัจจัยตะวันออกกลาง เป็นเดินทางนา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 
เอาแล้วเอาแล้วหยิบไม้ละ
เออฮะฮะฮะเออเออ เป็นแล้ว ถึงหัวอกคนจนและปล่อยให้เขาสับสนจนหมดหนทางไป โอ้ยอีตายก่อน
อันนั้นไม่มีเสียงนี่
เออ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  เราจะช่วยต้องช่วยกันมุ่งมั่นทำ เย้ ทำไมอัดเพลง เพื่อชีวิตล่ะ ฮะ มาอีกแล้วนางงามตู้กระจก มานางงามตู้กระจกเลยนั้น
ก็ผมเพิ่งร้องตอนนี้นี่
โอ้ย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  ไปทำทีวีเขาตกนะลูก แน่